สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะคุณลูกค้าซึ่งวันนี้นะคะหญิงจะพามาชมกับรถยนต์ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะซึ่งคันนี้นะคะก็คือจะเป็นคันนี้เลยที่หญิงนั่งอยู่นะคะก็คือเป็น Ford Everest นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะคะแล้วก็เป็นรุ่นไทเทเนียมนั่นเองนะคะซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นปี 2016 รถใช้น้อยนะคะใช้ไปเพียงแค่ 90,000 กิโลและที่สำคัญคันนี้ออปชั่นแบบว่าแต่งแบบจัดเต็มมามากๆค่ะคุณลูกค้าใครได้ไปเนี่ยคุ้มสุดๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันว่ารถจะสวยขนาดไหนนะคะตามหญิงไปชมเลย คันนี้นะคะเป็น Ford Everest นะคะ ตัวรุ่นไทเทเนียมนะคะปี 2016 นะคะคุณลูกค้าซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นรถที่แต่งเต็มมามากๆนะคะเราเริ่มด้วยที่กระจังหน้าเลยนะคะอันนี้ก็คือแต่งกระจังหน้าเป็นคำว่า Ford แบบเต็มๆเลยนะคะซึ่งสีดำเนี่ยเวลาชุดแต่งเนี่ยเราก็ควรจะแต่งตัดขาวหรือตัดเป็นสีโครเมียมนะคะซึ่งคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าแต่งมาได้ลงตัวสุดๆนะคะคันนี้เนี่ยกระจังหน้านะคะก็จะเป็นคำว่า Ford แบบนี้เลยนะคะพร้อมตัวชุดแต่งด้านล่างนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นสเกิร์ตมาทั้งคันเลยนะคะสเกิร์ตอันนี้ก็คือแต่งมาเพิ่มนะคะสเกิร์ตเนี่ยก็คือจะเป็นยี่ห้อของซีคอนนั่นเองนะคะ เป็นยี่ห้อของซีคอนนั่นเองนะคะคุณลูกค้านี่เลยอะค่ะ รถคันนี้นี่ต้องบอกว่าแต่งมาแบบว่าสวยสุดๆเลยนะคะคือดูแล้วแบบเข้ากันมากนะคะตัวโคมไฟด้านหน้าเนี่ยเขามาด้วยพร้อมหลอดโปรเจคเตอร์นะคะแล้วตัวโคมไฟด้านหน้าเนี่ยก็ครอบมาด้วยตัวโครเมียมแล้วนะคะนี่เลยก็คือคันนี้นะคะเป็นรถสีดำซึ่งเป็นสียอดนิยมเลยและคันนี้เนี่ยก็จะแต่งมาแบบว่า เฉดแบบตัดด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะคะนี่เลย จะตัดด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะซุ้มล้อก็คือเขาใส่มาเพิ่มนะคะนี่เลย ตีโป่งซุ้มล้อมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาด้วยตัวแม็กของเรานะคะตัวแม็กของเราเนี่ยก็คือจะเป็นแม็กเปลี่ยนมาแล้วซึ่งเป็นแม็กลายนี้นี่คือต้องบอกว่าเป็นแม็กลายที่แบบแต่งมาแล้วสวยมากๆนะคะคุณลูกค้านี่เลยก็คือเป็นล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วนะคะแล้วก็ถ้าเห็นเนี่ยก็คือจะเห็นเลยว่ามันเป็นแม็กดำนะคะแล้วก็ตัดกับคลิปสีเงินแล้วก็เป็นคลิปสีทองนิดนึงนะคะคันนี้เนี่ยได้ยางใหม่ด้วยนะคะยางเป็นยางปี 2019 นั่นเองนะคะและที่สำคัญเนี่ยถ้าคุณลูกค้าสังเกตนะคะจะเห็นตรงขอบแม็กเล็กๆตรงนี้นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นลายๆมานะคะ คือต้องบอกว่าแม้แต่จุดเล็กๆเนี่ยเขาก็ยังแต่งมาเพิ่มแบบนี้นะคะคือมันดูแล้วแบบมีเสน่ห์มากนะคะคันนี้ ตัวล้อของเราเนี่ยก็คือคันนี้เขาจะเขียนว่า Cosmic นะคะ นี่เลย แล้วตัวนี้ก็จะมีเป็นที่จับจานเบรกด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ คือแต่งออกมาได้เข้ามากนะคะ นี่เลย รถก็คือแต่งออกมาได้สวยมากนะคะ พอถัดมาจากที่ล้อนะคะ เราก็มาดูที่ข้างรถได้เลยนะคะ ข้างรถเนี่ย ปกติทางรถเดิมๆของคันนี้เนี่ยเขาจะมีบันไดข้างมาให้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคันนี้ก็มีแต่งเพิ่มมานะคะ เป็นตัวชุดแต่งของเขาก็คือเป็นยี่ห้อซีคอนนั่นเองนะคะ คือแต่งมาสวยมากๆนะคะคุณลูกค้า คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะคะ เป็นออโต้ 6 สปีดนั่นเองนะคะ นี่เลยอะค่ะ แล้วตัวฝาครอบกระจกมองข้างของเราเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมด้วยคิ้วกันสาดหมดแล้วนะคะ คิ้วกันสาด 4 จุดเลยนะคะ นี่เลย มือเปิดประตูของเราเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมอีกเช่นกันนะคะ ทั้งมือเปิดแล้วก็ทั้งกันรอยด้านในเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้หมดเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับคำว่า Ford Everest เลยเนาะ ก็คือเป็นของเขาเลยนะคะ นี่เลย คือคันนี้นี่ใครหาอยู่นะคะ และที่สำคัญนะคะคุณลูกค้าคันนี้เนี่ยราคาไม่แพงเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาฟังราคาพิเศษพร้อมกันเลย ฝาครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ก็ใส่เป็นตัวโครเมียมมาครบหมดแล้วนะคะ นี่เลยนอกจากฝาครอบน้ำมัน มาในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายของคันนี้เนี่ยก็มาพร้อมด้วยตัวโครเมียมครอบมาแล้วอีกเช่นกันนะคะ โครเมียมของเราก็จะสวยในแบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายเป็นลักษณะนี้ เส้นโครเมียมเนี่ยก็คือมาหมดทั้งโคมเลยนะคะ นี่เลย คันนี้เนี่ยก็คือมาพร้อมกับคำว่า ตัวนี้ก็คือเป็นเดิมๆของเขานะคะคำว่า Everest ที่ท้ายนะคะ Ford Everest แต่ว่าตัวนี้ก็คือแต่งมาเพิ่มนะคะ เป็นโครเมียมที่แต่งเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ และคันนี้เนี่ยก็มาพร้อมชุดแต่งด้านหลังอีกเช่นกันนะคะ ชิ้นนี้ก็คือเป็นชุดแต่งที่แต่งเข้ามาเพิ่มเติมเลยนะคะคุณลูกค้า นี่เลย คือโดยรวมเนี่ยต้องบอกว่าคันนี้แต่งมาได้สวยจัดเต็มมากๆนะคะ ตัวรถเนี่ยก็มีสปอยเลอร์หลังมาแล้วนะคะ แล้วตัวด้านบนเนี่ยก็มีเป็นลักษณะของครีบปลาฉลามมาให้แล้วนะคะ คันนี้นี่ต้องบอกว่าสวยมากๆ ใครหาอยู่เนี่ยแล้วชอบรถสไตล์แต่งๆแบบนี้นะคะ มาจับจองคันนี้ได้เลย เพราะว่าคันนี้เนี่ยแต่งครบแล้วนะคะ คุณลูกค้าเอาไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ นี่เลยแม็กของเรานะคะ เราชมภายนอกกันไปแล้วนะคะ ว่าภายนอกสวยขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้างดีกว่า ว่าคันนี้เนี่ยสภาพข้างในเนี่ยจะสวยสดขนาดไหนนะคะ คันนี้เป็นรถที่ใช้น้อยนะคะ ใช้ไปเพียงแค่ประมาณ 90,000 กิโลนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะ คุณลูกค้า ภายในเนี่ยเขาก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ scuff plate ก็มาครบหมดแล้วนะคะ นี่เลยเอเวอเรสต์นะคะ แล้วตัวเบาะไฟฟ้านะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้า ด้าน อันนี้หญิงก็คือถ่ายอยู่ด้านคนขับนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ ให้ดูลักษณะของตัวหนังนะคะ อันนี้ก็คือเป็นฝั่งที่คนนั่งเยอะที่สุดนะ ก็คือด้านคนขับนั่นเอง ให้ดูสภาพเบาะเลยว่าสภาพเบาะเนี่ยยังคงสภาพดีๆนะคะ หนังไม่มีขาดไม่มีย่นนะคะ นี่เลย สภาพก็จะเป็นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวที่เปิดกุญแจของเราอันนี้ก็คือมีการแต่งไฟมาเพิ่มนะคะ นี่เลย เป็นลักษณะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สร้างความจุดเด่นให้มากขึ้นนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวสวิตช์ไฟเนาะ นี่เลยค่ะ อันนี้ให้ดูในส่วนของตัวพวงมาลัย พวงมาลัยเนี่ยมาพร้อมด้วยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวหญิงจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะว่า คันนี้เนี่ยเสียงเครื่องเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่เลย พวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า ตัวพวงมาลัยเนี่ยไม่มีขาดนะคะ ไม่มีขาดสภาพยังคงดีๆอยู่เลยนะคะ สภาพก็ยังคงสวยอยู่เช่นเดิมนะคะ และคันนี้เนี่ยรถใช้น้อยนะคะ ใช้ไปเพียงแค่ 80,000 กิโล 90,000 กิโลนะคะ ก็คือ 98,000 กิโลนี่เลย รถมีประวัติเช็คศูนย์ให้ตลอดเลยนะคะ คุณลูกค้า นี่เลยนะคะ อันนี้เป็นเรือนไมล์ของเรานะคะ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นในส่วนของตัวหน้าปัดนะคะ หน้าจอที่คันนี้มีให้มานะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแอร์ปรับอากาศต่างๆนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ เป็นเกียร์ 6 สปีดนั่นเองนะคะ คุณลูกค้า เบาะหนังสีดำดูแลรักษาง่ายนะคะ ภายในเนี่ยก็คือเป็น7ที่นั่งครบหมดแล้วนะคะ สภาพเบาะนี่ยังดีมากๆทุกจุดเลยนะคะ แล้วแอร์เนี่ยก็เป็นแอร์แยกส่วนทุกจุดเลยอีกเช่นกันนะคะ นี่เลย ตัวด้านบนแอร์เนี่ยเขาก็จะใส่เป็นตัวครอบมาให้ด้วยนะคะ อันนี้เลยเห็นไหมคะ ตอนนี้หญิงปิดช่องแอร์อยู่แต่ว่าก็คือตัวแอร์เนี่ยเขาก็จะมีที่ครอบโครเมียมใส่มาให้ด้วยนะคะ ก็จะดูสวยงามแบบนี้เลย เบาะเป็นตัวเบาะหนังสีดำนี่ดูแลรักษาง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้มีติดเอกสารอะไรมาพร้อมกันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเอกสารในส่วนของการเช็คระยะนะคะ คันนี้นะคะรับประกันในเรื่องของตัวไมล์แท้นะคะ คุณลูกค้านี่เลย มีประวัติเช็คศูนย์ให้นะคะ book service ก็ยังอยู่ครบนะคะ นี่เลยค่ะ มีประวัติเข้าศูนย์ให้คุณลูกค้าเอาไปดูแลต่อได้เลยนะคะ คุณลูกค้า รถสวยมากๆนะคะ ชุดแต่งจัดเต็มนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสมุดรับประกันนี่เลยสมุดรับประกันและบริการนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมตอนหลังกันนะคะ ว่าสภาพของรถตอนหลังเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะคะ มาถึงฝั่งด้านหลังบ้างนะคะ คุณลูกค้า คันนี้เนี่ยหญิงลืมแจ้งไปนะคะ ว่ามีผ้ายางอย่างดีเข้ารูปแบบนี้ทั้งคันเลยนะคะ ซึ่งผ้ายางแบบนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าไปตัดใส่เองทั้งคันเนี่ยมูลค่า 7-8,000 บาทเลยนะคะ นี่เลย จะเป็นเข้ารูปอย่างดีสีน้ำตาลนะคะ ดูมีความเรียบหรูมากนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเบาะของผู้โดยสารตอนหลังนั่นเองนะคะ คุณลูกค้า เบาะก็จะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เลยให้ดูกันอย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะก็สามารถปรับ ความเร็วพัดลมนะคะ ได้เองด้วยเลยนะ เพราะว่าปรับแยกให้เลยนะคะ นี่เลยสามารถปรับอุณหภูมิแยกด้านหลังนะคะ ตัวแอร์เนี่ยก็จะมีให้ครบทุกจุดที่นั่งเลยนะคะ นี่ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ มีให้ทุกจุด งั้นเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันนะคะ ว่าด้านหลังเนี่ยจะกว้างขนาดไหนนะ นี่เลย อันนี้ก็คือหญิงดึงเบาะมาให้ครบ 7 ที่นั่งเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ย นอกจากผ้ายางที่แบบว่าปูทุกจุดแล้วนะคะ นี่ด้านหลังของเราก็มีนะคะ แล้วก็เป็นด้านหลังของเบาะแถวที่ 6 กับแถวที่ 7 ก็มีผ้ายางนะคะ ซึ่งเบาะตัวนี้ถ้าไม่ใช้งานก็พับราบลงไปนะคะ แล้วก็สามารถวางของได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลอะไม่ต้องกลัวเปื้อนนะคะ เพราะว่าผ้ายางอันนี้เช็ดทำความสะอาดง่ายนะคะ นี่เลย และนอกจากผ้ายางที่มีให้แล้วนะคะ ยังมีนี่เลยค่ะ ถาดวางของนะคะ ถาดวางของเลยนี่ไว้สำหรับแบบ ที่เราแบบอยากวางกับข้าวอะไรที่มันมีน้ำเล็กน้อยก็วางใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ครบหมดแล้วนะคะ ที่ชาร์จแบตเนี่ยก็มาให้แบบทุกจุดเลยจริงๆนะคะ คุณลูกค้าแล้วที่สำคัญนะคะคันนี้เนี่ยมันจะมีแบบว่าเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยก็คือเขาซื้อไอ้ตัวผ้ายางอันเนี้ยค่ะ ใส่มาทุกจุดที่วางของเลยนะ ก็คือที่เป็นแบบช่องๆแบบเนี้ยก็จะมีผ้ายางแบบเนี้ยวางรองให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องตรงที่วางแก้วหรือใดๆนะคะ มีมาให้ครบหมดนะ ก็คือแบบแค่เล็กๆอันเนี้ยเขาก็ยังซื้อผ้ายางมาใส่ทุกจุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้เนี่ยใครได้ไปครบคุ้มมากๆนะคะ คุณลูกค้า อยากทราบราคาพิเศษกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากทราบแล้วเราไปฟังราคาพิเศษพร้อมหญิงเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าตอนนี้เนี่ยหญิงพาชมรถสวยๆครบหมดแล้วทั้งคันนะคะคุณลูกค้าซึ่งคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าแต่งมาสวยมากแล้วก็คือแบบว่าแม้แต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาก็ยังคงใส่ผ้ายางที่แบบซื้อมาใส่ทุกจุดเลยนะคะอย่างเช่นแบบตรงนี้มันจะมีขอบอย่างเงี้ยชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบเนี้ยก็คืออยู่ตรงขอบประตูเนี่ยคือมีให้ทุกจุดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตรงจุดวางแก้วหรือใดๆทั้งสิ้นอันนี้ก็คือเป็นตรงช่องวางแก้วด้านหลังนะคะก็คือจะมีผ้ายางเนี่ยตัดเข้ามาแบบวางให้ทุกจุดเลยนะคะแล้วผ้ายางทุกอันเนี่ยก็จะมีเขียนคำว่าเอเวอเรสต์ด้วยเห็นไหมคะ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยใครได้ไปนะก็คือคุ้มมากๆนะคะคุณลูกค้าเพราะว่าตัวรถเนี่ยสวยมากๆนะคะ เราดูรถกันไปจบหมดแล้วใช่ไหมต่อไปเนี่ยเราก็มาฟังราคาพิเศษกันดีกว่าคันนี้นะคะราคาปกติเนี่ยหญิงตั้งอยู่ที่ 849,000 บาทนะคะคุณลูกค้า แต่ว่ามาเจอกับหญิงทางช่องทางออนไลน์ก็ต้องได้ราคาพิเศษไปอีกเช่นเดิมนะคะคุณลูกค้าวันนี้ราคานั้นหญิงไม่ขายนะคะวันนี้เนี่ยหญิงจะมาขายราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 799,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าซึ่งราคานี้เนี่ยสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้อีกเช่นเดิมนะคะคุณลูกค้า และที่สำคัญก็จะผ่อนอยู่เพียงแค่ 14,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะอันนี้หญิงคำนวณให้ที่ 72 งวด นะคะ <laughs> ผ่อนสบายๆไม่ต้องใช้เงินออกรถเก็บเงินไว้ลงทุนในระยะหน้าได้เลยนะคะใครสนใจรถคันนี้เนี่ยต้องรีบเข้ามาจับจองเลยนะเพราะว่ารถแต่งสวยๆแบบนี้ ก็ ใครได้ไปเนี่ยต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะคะเพราะฉะนั้นหาอยู่เนี่ย เข้ามาจองเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะคุณลูกค้าอ๋อหญิงลืมแจ้งอีกนิดนึงว่าคันนี้นะคะสำหรับคันนี้เลยหญิงจัดโปรโมชั่นเพิ่มเติมให้นะคะก็คือตอนนี้ มันยังไม่ถึงดิวเข้ารับบริการแต่ว่าคุณลูกค้าที่มาซื้อรถคันนี้ของหญิงนะคะหญิงจะแถมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ จากศูนย์ฟอร์ดให้เลยนะคะคุณลูกค้าซึ่งระยะเนี่ยก็คือให้อยู่ที่ 15,000 กิโลนะคะระยะ 15,000 กิโลเนี่ยน้ำมันเครื่องเขาก็จะราคาอยู่ประมาณคร่าวๆเนี่ยน่าจะประมาณ 4-5,000 บาทเนาะเพราะว่ามันก็จะแพงกว่าตัวเรทปกตินิดนึงเพราะปกติรถทั่วไปเนี่ยก็คือจะเข้าอยู่ที่ 10,000 กิโลใช่ไหมคะแต่ว่าคันนี้เนี่ยก็คือหญิงแถมแบบ full course ให้เลยก็คือแบบจัดเต็มนะคะแถมไปที่ระยะ 15,000 กิโลเลยนะคะ ใช้ยาวๆเลยเอารถออกไปใช้นี่คือแบบใช้ได้สบายยาวๆเลยนะคะเพราะว่ารถคันนี้เขาก็ดูแลผ่านศูนย์มาอยู่แล้วก็ไม่ต้องมีอะไรต้องไปดูแลจุกจิกอะไรอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตัวยางเนี่ยก็ได้เป็นยางใหม่ปี 2019 ชุดแต่งเนี่ยก็มาครบหมดแล้วนะคะ ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วเพราะว่า เขาแต่งมาแบบครบจัดเต็มหมดแล้วนะคะคุณลูกค้าที่สำคัญไปกว่านั้นคันนี้เนี่ยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บเงินไว้ลงทุนมาจัดไฟแนนซ์นะคะแล้วก็เอารถไปขับเล่นๆเลยผ่อนเพียงแค่ประมาณเดือนละ 14,000 เท่านั้นนะคะคุณลูกค้า 14,000 กว่าๆแล้วก็หญิงคำนวณให้ที่72งวดนั่นเองนะคะคุณลูกค้า ใครสนใจอย่าลืมนะต้องรีบมาจับจองเลยนะคะแล้วก็คุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยเนี่ยก็สามารถซื้อรถกับที่ร้าน19โพธิ์ศรีทองของเราได้เช่นเดิมนะคะเงื่อนไขการจัดการเนี่ยก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะคะส่วนขั้นตอนเนี่ยโทรเข้ามาสอบถามที่หญิงได้เลยนะหญิงจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปตรงนี้เลยนะคะ เงื่อนไขง่ายๆจัดผ่านง่ายๆนะคะแล้วก็ใครที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้นะคะต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะ กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะแล้วก็หญิงมีคลิปใหม่ๆเนี่ยก็จะได้ไม่พลาดชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะนึกถึงรถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมวต้องที่นี่เลยนะคะร้านรถ19โพธิ์ศรีทองรถมือสองของเรานั่นเองนะคะวันนี้เนี่ยหญิงต้องขอตัวไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย